เอา กะน้าก็สิมาตอบคอมเมนต์นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่ ว่า ไปถ่ายสถานที่น้องทองนอนคืนนี้แน่นะพี่น้องเอ้ย ไปกะน้าก็สิบ่รอซ่าเลยเด้อเด้อไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนกะน้าเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนกะน้าเต่าอันก็เพื่อนบาเต้ เด้อพี่น้องเด้อกะน้าก็สิถ่ายย่างไปเลยพี่น้องบอกบอกไกลดอกพี่น้อง เนาะ เอฟ ซี ขอมากะน้าก็จัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นนอนได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะ หลังเฮือนแม่เฒ่าแขกเด้อพี่น้อง นี่กะน้าก็สิรอดหัวตัวนี้ตัวพอพรกันเลยพี่น้อง อ้ายมีแต่น้ำเนาะบัดเนาะ จะเสียจังไดบัด ว่าดังหลังดินจี่คือหลังดินบล็อกเลยพี่น้องเอ้ย นี่สิถ่ายยาวๆไปเลยดอก หลังจินจี่เฮือนไอติมบ่ เอามาขามมาทางบ้านพักนี่พี่น้อง เออนี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นแล้วนี่ นี่นี่นี่ เออ <laughs> เพิ่นเอานี่มาปลูกได้พี่น้อง นี่ โอ้ยทองเอ้ยนอนได้จังใดนี่พี่น้องเอ้ย นี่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  โอ้ยขี้มั่วขี้กาวแล้วเที่ยวพื้นหุ่นอยู่ เนาะถ้าเขาเห็นเขาสิบกุมเอาเลยบ่พี่น้องนี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอานี่มาปูเด้อนี่กะหน้ากะ ขอมา เอฟ ซี ขอมากะหน้ากะจัดให้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ทองเอ้ยไปอยู่น้ำพอปัดย่าน บัดมานอนท่านเป็นบัดบ่ย่านเนาะตาม เอฟ ซี เพิ่นว่าล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายละ นี่เด้อพี่น้องเด้อคืนนี้ก็น่ากะกายมาเด้อพี่น้องเด้อ มากับเบาเต้นี่ สาดไปโคมหาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ขี่รถกายมาคืนนี้กับเบาเต้เด้อพี่น้องเด้อ นี่มันมีเส้นทางน้อยๆนี่ ขี่รถกายมาแล้วไปเบิ่งอยู่น้องนั่นนี่พี่น้องต้นหมาก หมากกระบกนะต้นกระบกให้น้อง แต่บ่ได้ คือว่าแล้วมันก็มืดเนาะคืนนะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้ก็คือทางล้างเฮือนไอติมเด้อพี่น้องเด้อกองดินจี นี่ ไปนอนรับได้อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ ขอมาจัดให้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะโอเค นี่คือทางเฮือนไอติม ไปนอนรับได้ยังไงเนาะ นี่ก็น่าสิออกทางนี้เลยคืนนี่ก็ มาหาเพื่อนไปเฒ่าแขกก็มาหา แล้วก็ไปหาซอยได้แม่เฒ่าแขกคืนก็ บ่แม่นคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นคอนเทนต์ เรื่องจริงคืนนี้ บ่แม่นคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อ สิคอนเทนต์หยังสิไปเคิก ไปหาเฮ็ด อ่าเนาะ เป็นวันแม่ยิ่งเนาะคืนเขากินสลองสะเลิมกันบ่แม่น เขาสลองกันเบิดบ้านเบิดเมืองนะสิเป็นหาเนาะพี่น้องเนาะ เสีย อันนั้นซื่อๆ คืนก็เข้ามาหากันไอติมคืนก็บ่เห็นเลยพี่น้องเด้อ อากันย่างไปเบิ่งเฮือนหลังพุ่นก็บ่เห็น ก่อนน้องทองบ่เคยไป เออน้องทองสิเคยเข้ามากับพอดีมีแต่ สามหลังสี่หลังนี่พี่น้องเอ้ยเฮือน เฮือน กาหน้าเนาะเฮือนอ้นน้อย แล้วก็เฮือนไอติมนี่พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ก็แปลกได้ไปนอนเฮือนเจ้าของผัดย่านนอนน้ำพอน้ำแม่ตัวเองแท้ๆผัดย่าน อันนี้ <laughs> ไปรี่นอนเป็นผัดบัวย่าน โอ้ยท้องไม่ตายละ ไปนอนตากหมอกตาก นอนตากน้ำหมอก หมดคืน โอเคเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย สถานที่นอน เดี๋ยวทอง เห็นแล้ว <laughs> อันเอาไม้แป้นปูแล้วก็ใบตองกล้วย
น้ำมาแต่ใส่
มาจากหลังนั่นแหละ
เออใบตองกล้วยมันดึงมาแต่ใส่
จังหวะใบตองกล้วยเห็น
บ่ว่ามันสิตัดใบตองกล้วยแต่เฮือนถึงมือ
เอาก็เห็นใบตองกล้วยแต่ก็แป้นสองสามแผ่นเรียง
จะถ่ายแต่ย่างแต่ทาง
เออ
พี่ไปเลยเหรอวะ
เออ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
เออบอกกิโลดอกพี่น้องแต่มันเป็นแบบว่ามันมืดได้บอกนะ
โอ้ยเป็นขอขอยยังบ่กล้านอนให้ข่อยนอนนอกเฮือนนี่ข่อยยังย่านเลย บ่เห็นบ่ข่อยเอิ้นจะมามาเฮ้ยมาเฮ้ยข่อยย่าน
คือละล้านนอนบ่
เฮือนตัวเองนี่
บอกอยู่
โบ่แล้วข่อยบ่ล่าบ่กล้าแล้วข่อยย่านห่าผู้ได้กายไปกายมาโอ้ยมาข่มขืนข่อยเฮ็ดได้ได้ตายห่า
เป็นคนกำลังแตกสาวสำเนาะ
อืม มันกำลังแตกสาวนี่อีกบ่กี่เดือนนี่เชื่อข่อยโลดนี่ ประจำเดือนมา
แม่นเลยพี่น้องเอ้ย
คนวัยสิบสามอยากเขาสิบสี่พอแห้งละ
คลิปนี้ก็ผักอันนั้นเนาะ
เฮ้ย ดำซ้ำ
อืม
ให้ไก่กินเนาะ
อืมมันขักเลยตอนนั้น
มันขม เอาขอกระถามเจ้าคือกัน
กินได้อยู่เลย
มันขมไหมล่ะ ผมที่แรกมันพอดีแล้วเนาะ
เอฟ ซี บางว่าคอนเทนต์เพิ่นว่า
โอ้ยอย่าหัวเขาเลย
ข้อยจะ
คอนเทนต์ตายจังขอยจนบริกินเบียร์ขอยย้อน
เนาะเป็นวันแม่วัน
อืม จนบริกินต้มน้ำกระท่อมอะไร เลาะหานางทองอันนั้น
แม่น
แม่ละวะ
กินก็กินบ่แซ่บดอกข้อยคนไปทางคนแม่นบ่เฮ้ย
ซุ่มคิดบุคือหมูซุ่มนั่นนะ
อืม
เพิ่นคิดตามหมูดอกอืม ไปสิมาเฮ็ดอย่างเงี้ยเสียเวลาเวลาแล้วนะ
แม่น
เสียเวลาเวลาเสียเวลามีความสุข
ข้อยขี่ไปกับเบาเต้ทางมันผ่านน่ะก็บ่เห็นเฮ้อ ก็บ่ได้สาดโค้งเข้าไปก็มันเป็นทางไปเลยเด้
บ่ได้เอะใจเนาะ
สิไปหาทางน้องนั่นสิไปหาทางน้องนั่น
บ่มีใครเอะใจ บ่มีความไผบ่มีใครเอะใจเลยว่าสิอยู่หวังหันเอ้า
เออ
ใครสิไปเอะใจอยู่ในหันเลย มันก็คือพ่อได้ไปนอนในหันเนาะ อุ้ยเป็นเจ้าเจ้าการนอนบ่อาจจะเป็นผู้ชาย
บ่แล้วไปสิไปนอนตากน้ำหมอกไปนั่น
น้ำหมอกมีแต่อันอันก้อนบล็อกกันลายแต่ว่าอยู่หัน
โอ้ก้อนบักใหญ่นึง เป็นพันกว่าก้อนหมดแล้ว
ประมาณนั้นบอก
หลายเติบเลย
ประมาณห้าร้อยก้อนนี่แหละ
โอ้ของ ว่าบักหลายเนี่ยเฮ้ยเป็นพันผู้ใดบ่ได้นับห้าร้อยนะ เป็นพันผู้
เขาสิมาเห็ดหัวเขาเด้
อืม
ดินอัน
กองบักใหญ่นะ
อันนั้นดินล้านมีแถวน้อยนี่แหละพี่น้อง ดินพี่น้องตัวเองมาอยู่ในหันก็เลย
อืม ขอมากะนาจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ
ไปถ่ายเบิ่งคักไหนเนาะ
ไป บ่ เอฟ ซี มีทางหนึ่งนะเราขอมาแบบว่าไปถ่ายสถานที่น้องทองนอนแหน่กะนะว่ะ
ไป อืม
ไปเลยกะนะ
อืม
อืม
ใกล้ๆเนาะ
อืม
เฮ้ยสิคิดพ่อ รถวุ่นวันวุ่นวันเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอันเอิ้นหามันนะ นอนเฉยบ่เอา
นอนเฉยเจ้าว่านอนรับเลยบ่จักตอนน่ะ
ความคือ
ก็มันน่ะก็ดึกแหน่เด้
แม้แต่รับแต่เที่ยงคืนเลยเนาะ
เออประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนตอนไปหลอกหากับบาเต้ ลงไปพุ่นหาเที่ยงคืนแล้ว
ก็เที่ยงคืนที่เฮาหลอกหามันนะ
แค่ตีหนึ่งคันลงไปเฮือนพอทวารพงอีกรอบสองเมื่อคืนนี่
แต่เฮาเริ่มเอะใจตั้งแต่สะลวนตั้งแต่แปดโมงแรงทีนะ
อืม
แปดเก้าโมงแรงนี่ สะลวนหามันนะ จนไปเหาะเที่ยงคืนหนึ่งโมงค่ะ หลอกหาไอ้ทอง
ก็น่ากัซาพาธุภาวนาให้เห็นก็เห็นลีพี่น้องสาวนี่ก็
อ่ะก็กินนั่นท้องก่อนหมอนี่
คันบ่เห็นนี่เนาะสมมุติว่าบ่เห็นเป็นเรื่องใหญ่เด้นี่
โอ้เรื่องใหญ่เลย
ประกาศค้นหายแล้วบัดนี้
เรื่องใหญ่แน่นอน
ถึงมือ
เจ้าหน้าที่เพื่อ
เออ
อีกอย่างหนึ่งกับประธานละหอดเช้าสี่ชั่วโมง ที่จริงกับค่ะสิคันความเป็นจริงเนาะคันสิไปถามหอดเช้าสี่ชั่วโมงจึงไปแจ้งนะกะสมมติว่าเป็นอีหยังขึ้นมากับ เซ็ตบอกกองดองแล้ว
แม่น
อืมเขาประทาตำรวจดอก ต้องเลาะหาเอง ถ้าตำรวจตามกฎหมายแล้วฮะ เช้าสี่ชั่วโมงจึงแจ้งได้แต่ว่า เขาจะเว้านะ
บ่
เออคนหายยี่สิบสี่ชั่วโมงจะขึ้นไปแจ้ง ว่าคนหายแบบนี้นะ
อืม
อืมอันนี้พัด
เฮาก็บ่ได้เรียนมาทางด้านทางกฎหมายพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็ฮู้คร่าวๆคือกันข้อยก็บ่ได้ฮู้ละเอียดปานนั้นดอกเออ
เว้าไปก็บ่รู้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ลา
โอ้ยเสียดายแคบหมูข้อยดิ
ลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะโอ้ตาอ้น
จ้าจ้า
เฮาสิไปไสต่อบัดนี้เฮา
ไปเอาบอล
เอาบอนเด้อพี่น้องเกลือหมูเบิดล่ะฝากติดตามช่อง ตาอ้นเด้อพี่น้องแม่ลูกสอง
ไปหาเอื้อยข้อยก่อน
โอเค ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย
โอ้ยขม